สวัสดีครับพลจาก Thanya Auto ครับ พามาชม Civic Fe อีก 1 คันนะครับสำหรับคันนี้ ยกมาจากเชียงรายนะครับ ขึ้นเทรลเลอร์นะครับ เอามาลงที่นี่นะครับ เพื่อให้ที่นี่แต่งนะครับ คันนี้เราช่วยดูแลให้นะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยอ่ะเรามาไล่กันในส่วนของโลโก้ จะเป็นเฮดดำแท้ นะครับ ตัวนี้เป็นรมดำแท้หน้าหลังพร้อมกับคำว่า Civic นะครับ จะเป็นดำทั้งหมดเลย แล้วก็ลิ้นหน้าจะเป็น ลิ้นหน้าคาร์บอนนะครับ ตัวนี้เป็นคาร์บอน pure นะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวห้องเครื่อง เดี๋ยวเราค่อยมาไล่กันนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าก็จะเป็น โคมนะครับที่เป็นโปรเจคเตอร์ LED จะเป็นไฟต่ำ4ลูก แล้วก็ไฟสูง 3 ลูกนะครับ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอก แล้วก็จะเป็นเซ็นเซอร์ 8 จุด สำหรับคันนี้นะครับ ด้านหน้า แล้วก็ในส่วนของตัวล้อ เรามาดูล้อกันนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นล้อ G-Force นะครับ รัดด้วยยางมิชลินนะครับ 235 35 19 นะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ 19 นิ้วนะครับ ล้อเราทำสีใหม่ให้ลูกค้านะครับ ตอนใส่มาครั้งแรกเป็น สีดำ นะครับ ก้านดำเงา ขอบดำเงานะครับ ลูกค้าเบื่อและอยากเปลี่ยนนะครับ เราก็มาทำสีให้ลูกค้าใหม่ ก็จะเป็นสีเทาด้านนะครับ แล้วก็เป็น ตัวขอบดำด้าน แล้วก็จะมีในส่วนของตัวชุดเบรกครับ เบรกจะเป็นของ Brembo นะครับ ลองเข้ามาดูนะครับ แล้วก็พิเศษด้วยตัวฮับใช้เป็นการไดสีแดง นะครับ ก็จะเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวชุดเบรก แล้วก็ชุดล้อเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ตัวนี้ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ จะเป็นชุดเบรกของคาเยนนะครับ หน้าหลังพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า นะครับ ครบทั้งเซตเลยนะครับ แล้วก็ตัว underboard นะครับ ตัวลิ้นข้างก็จะเป็นคาร์บอน pure มือจับประตูคาร์บอน pure นะครับ ฝาครอบกระจกคาร์บอน pure นะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างก็คือในส่วนของตัวครีบฉลามด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นคาร์บอน pure ครับ พร้อมกับ wrap หลังคา ตัวนี้จะเป็น high gloss นะครับของหลังคา มันจะดำเงาดำลึก แล้วก็เนียนบางมาก นะครับ แต่ให้ความเงาความดำที่ชัดเจนนะครับ สปอยเลอร์หลังคาร์บอน pure เหมือนกันนะครับ มาในส่วนของตัว diff หลังก็เหมือนกัน นะครับ มาคู่กันกับตัวท่อนะครับที่เป็นปลายคาร์บอน ตัวนี้ท่อจะเป็นกลางวายของโปรเดเกอร์นะครับ เข้ากับตัว diff หลังได้เลย แล้วก็จัดในส่วนของตัวไฟท้ายเป็นเวอร์ชัน2นะครับ คู่กันกับตัวไฟมุมกันชนนะครับ ตัวไฟทับทิมตัวนี้เป็น LED ก็จะมาครบเซตหมดเลยในส่วนของภายนอก แล้วก็ฟิล์มคันนี้เลือกใช้เป็นของเบาฟุ้ง นะครับ ที่เราติดให้ลูกค้า คันนี้ยกมาจากเชียงรายให้เราทำทุกอย่างนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวภายใน ก็จะมีในส่วนของไฟ ambient light นะครับ belt ที่เป็น belt แดง ก็จะเปลี่ยนให้หมดเลยครับ พร้อมกับด้านหน้านะครับ ที่จะเป็นพวกภายในคาร์บอน นะครับ ลองดูคอนโซลกลางนะครับพวกนี้เป็นคาร์บอนหมดเลยพวงมาลัย ก็จะเป็นคาร์บอน ถุงเกียร์พวกนี้ครับตัวนี้จะไม่ใช่เป็นตัว RS นะครับเราก็จะเปลี่ยนถุงเกียร์เป็นของ RS ที่เป็นถุงดำด้ายแดง ให้เข้ากันกับพวกภายในที่เราทำเบาะหนังดำด้ายแดง โอเคครับผมแล้วก็ เรามาปิดท้ายกันด้วยห้องเครื่องนะครับ สำหรับห้องเครื่องตัวนี้นะครับ เรายังใช้เป็นเครื่องเดิมนะครับลูกสูบเดิมก้านเดิมเทอร์โบเดิมนะครับก็ เริ่มมากันตั้งแต่ในส่วนของตัวฝาวาล์วเลยก็จะเป็นฝาวาล์วแดงย่นนะครับแล้วก็ติดโลโก้ Earth Dream เข้าไปนะครับเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของตัวเครื่องแล้วก็ตัวคอยจุดระเบิดนะครับเป็นคอย MSD แล้วก็จะมีในส่วนของตัว blow-off นะครับ blow-off จะเป็นของ HKS นะครับตัวนี้ก็จะระบายอากาศได้ดีกว่าของเดิมนะครับแล้วก็จะมีเสียงนะครับตามสายซิ่งเลยแล้วก็จะมีในส่วนของท่อระบบไล่ข้างทั้งหมดจะเป็นของ OMD ครับรวมถึงอินเตอร์ นะครับก็จะเป็นของ OMD แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวไฟภายในช่องอินเตอร์นะครับแล้วก็จะมีออยเกียร์นะครับที่ลูกค้าล่าสุดให้เราเพิ่มออยเกียร์เพิ่มเข้าไปอีกนะครับเพื่อลดอุณหภูมิของตัวน้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็จบด้วยการ remap นะครับคันนี้ remap ไปให้เรียบร้อยหมดแล้วก็อยู่ที่250ม้านะครับน้ำมันเป็น E20 ก็ boost อยู่ที่ประมาณบาร์4ถึงบาร์5นะครับก็จะซัดได้เต็มที่กดได้เลยแช่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะขับสนุกขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะมากแล้วครับ ก็อันนี้เป็นแนวทางนะครับของ Civic FE ท่านใดสนใจนะครับในส่วนของตัวการทำรถ Civic FE ถ้าชอบแนวนี้สไตล์นี้ ก็ติดต่อเข้ามาที่ Thanya Auto ได้เลยครับผมสวัสดีครับ